ครับนี่สายเป็นฟูโรคาร์บอนนะครับ ผมจะบ่วัดโหดนะมื้อนี้ เอายังไงผมจะวัดแบบเบาๆปกติผมจะวัดปกติผมนั่นแหละวัดบิน <laughs> เรียบร้อยทุกคนนะครับโอ้พี่ขาเจ้าของ โดนจังไดมาโดนแล้วเป็นจังได โดนเลยครับ ทีนี้ประจับกันผมกดโดนสิเดะ โดนครับโดน กบอะไรไม่รู้นะ นี่ โอ้ ไฟตกเลยครับ ไฟตกรอรับแรงกระแทก เรียบร้อยเห็นบ่ โดน โดนครับ ไงตัวนี้ใส่ดีโอ้ย ลูกน้องผม <laughs> ตอนหลังท่านมาอยู่ ใส่ดีครับตัวนี้โล่แน่นอนตัวนี้ สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้หมอกไม้นะครับจะไปทางเก่ามั่งทางไปย่ำปลาของนะครับไม่มองไปนะ <laughs> ไม่มองที่ไปแล้วครับ เอาหลอกนี้มานะครับเออานะเซียน สายนี่เป็นฟูโรคาร์บอนนะครับนี่ เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปนะ เดี๋ยวแวะไม้มึงไม้หวยนะครับนี่ แวะตีมึงนะเพราะท่านได้ตีเลยครับนี่ <laughs> ขึ้นซ้ายแล้วก็มาด้วยครับ ครับจะได้จะรอชมผลงานนะครับว่าจะมีผลงานกันมากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้ไป ครับนี่ซ้ายเป็นฟูโรคาร์บอนนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ปอนด์นะเพราะว่ามันมีอยู่ในบ้านผมนะครับนี่ แต่ว่าผมดึงผมต่อสายหนาเนี่ยโอ้ขาดปึ๊ดขาดปึ๊ดเลยครับต่อประมาณ 4-5 รอบแล้วนี่ เห็นไหมครับนี่ประมาณนี้แหละครับ ต่อยากนะ ตอนอันนั้นตอนทักนี่ง่ายอยู่ครับตอนจบนี่มันยากครับมันหยอง <laughs> มันหยองมันยิกครับนี่อู้ ต่อยากนะครับสายผมไม่รู้ว่ากี่ปอนด์นะเดี๋ยวผมลองใส่เบิ่งนะครับ ถ้ามันดีก็จะซื้อมาใส่แต่ก็บอกขนาดนะครับ ตัวนี้เป็นนูนทดลองนะครับเป็นต่างประเทศเขาใส่กันนะ แต่ว่าผมว่าน่าจะฟูง่ายอยู่ สายมันกระด้างนะ ผมปรับโหมด F นะครับ ฟูโรคาร์บอนไหม ถ้าบ่ได้ก็จะปรับโหมด N ไนลอนนี่ ลองตีมั้งครับ เนี่ยปรับนวงใหม่ก่อน เช็คครับบ่ได้เคยตีเลยสายแนวนี้ แต่ว่ามันบ่ค่อยเหนียวปานใดผมตีเพราะผมดึงมึงนะ เดี๋ยวลองใส่แบตเทอร์นะสปอนเซอร์นะครับนี่ซื้อได้นะ ใช้ดีเลยแหละ สายพวกนี้มันยืดหยุ่นนะ สายเอ็นนี่มันยืดหยุ่น ฟูโรคาร์บอนนี่แหละ ลองมือครับ ต่างประเทศก็ใส่กันได้นี่ ผมจะวัดโหดนะมันนี่ เอายังไงผมจะวัดแบบเบาๆปกติผมจะวัดปกติผมมันแหละวัดบิน เฮ้ยได้อยู่นะ ลองดูนะครับ เฮ้ยก็ได้อยู่นะ เฮ้ยเอาเรื่องนะ แต่ว่าผมเดี๋ยวปรับอีกก่อน เอ้ยได้ครับ ชิวๆเลย เดี๋ยวผมจะลองไปศึกษานะครับแล้วก็จะซื้อพวกสายที่มันขนาดใหญ่กว่านี้นะ มาใส่ <laughs> บ่ค่อยชินครับบ่ค่อยชิน เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับเบ็ด ก็เลยบ่ชินมือนะประมาณนี้นะครับตีได้อยู่ แต่ว่าความเหนียวเดี๋ยวผมว่าบ่ค่อยเหนียวปานใดผมดึงก็ยังขาดอยู่เด้ นี่แต่ว่าตีดีนะ เดี๋ยวตีเดี๋ยวจูนไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เข้ามือเองนะ ก็ตีเบอร์นี้ก็ได้นี่เกือบสุดนะปกติถ้าท่วมตีพี่อีนะ ก็ได้อยู่ เฮ้ยดีนะเอาเรื่องนะครับ สายพวกนี้มันจะบ่อมน้ำนะครับ แต่ว่าผมมาความเหนียวกับบ่สู้พี่อีคือเก่า แต่ว่าก็จะบ่เปลืองนะผมว่า เฮ้ยได้ครับตีไก่เลย สายมันเล็กนะมั้ง ผ่านครับผ่านการตีได้อยู่คุมฟูดี แต่ว่า AR นี่ล่ะแต่ว่าหลอกอื่นผมบ่รู้นะ <laughs> ไม่เข้าไม้ครับเช็คไม้เรียบร้อย เบรกปิดพอประมาณนะบ่หวดครับมื้อนี้เดี๋ยวยานสายขาด เดี๋ยวลองไม้นี่มึงครับ ผมจะบ่ค่อยตกนะไม้บ่ตกเลยแหละมันบ่กัด <laughs> มันกินยาก ลองมึงครับ มันกินยากนะไม้ มาได้ก็บ่ได้ ก็เลยบ่มาเลยครับ แบบตีเขาแบบงามๆก็ยังบ่กินนะครับ คำว่าเปิดกล่องนี่กัดดูครับ เริ่มกัดเลยไหม เนี่ยตัวบ่ใหญ่กัด พอเปิดกล่องก็บ่กัดเห็น เรียบร้อย เรียบร้อย ทุกคนนะครับ โอ้ ที่ขาเจ้าของ นี่ละ ตัวนี้แล้วมันนำกัดอยู่ครับ นี่แต้มแรกมาแล้วครับ ตีโคตรนานนะครับ ไอ้ปอกนะ ก็จะกัดได้ โอเคนี่นะ คนลอกไม้นี่ครับ บ่เคยได้จักเทื่อ ผมบอกเลยรถอยู่ไกลจัด ตีถึกฝั่งนะ กว่าจะได้แต้ม บูน ตีไล่มาเรื่อยครับ นี่แหละการตกปลากันแนวนี้แหละครับ ตอนกลับนี่มันเมื่อย ตอนมามันม่วนอยู่แล้วตีมาเรื่อย เรียบร้อยเลย ครับ ตอนนี้ 11 โมง 17 นาทีนะ เดี๋ยวผมว่า 4 โมงนะ 4 โมง 16 <laughs> ชั่วโมงหนึ่งครับ เตรียมนี่ เตรียมแรก โอ้ ขี้หลายแฮง ก็จะกินไหนนะครับ น้องไม้นี่ ไปตีเอาเบิดนะครับ ปลา ไม้ปลาขอก็บ่เห็นปลาขอนะ ก็ตีปลาจอนอยู่พักหนึ่ง กัดตัวเดียว บ่ได้นะ บ่โดน กัดกบใหม่ อันนี้ก็มีแต่ปอกๆ อันนี้ก็บ่ได้เทื่อ โอ้ย อุตส่าห์ส่ง <laughs> แต่ว่าเซ็ตฮุกบ่ค่อยดีปานใดครับ เพราะมัน อันนี้ มันยืดหยุ่นได้นะ มานี่ก็ลงคายนะ แต่ว่าผมเอิ้นใส่มองครับ ลงใส่มองไว้เบิดแล้วแหม แต่ว่าไม้งามแฮงครับ ปลาขอก ขอกที่ผมเห็นมั่งนี่ ที่ผมเคยตี นี่มันแล่นหนีดูนะ ตัวเดียวกันบ่จัก เอากบใหม่ครับ เคยตีนะ กบใหม่บ่เคยได้ครับ <laughs> พวกแอร์เก็บบัก พวกเกียร์จำไม้ปอกนี่ ตีเอาเบิดนะครับ บ่กิน ต้องเจอกบอะไรไม่รู้ค่ะดิ เผื่อมันซัดตุ้ม โอ้ยหลุด เอ้ย งัดบ่เข้าครับ โอ้ ใหญ่เด้เมื่อกี้ ยำไปยำมาเอา คือกบอะไรไม่รู้ค่ะกัดเฉยเลย ใหญ่เด้เมื่อกี้กาแตกพร้อมครับ โอ้เสียดาย เปิดเลยตัวนี้ กัดโดนเบ็ดนี้แล้ว โดนยังไงมาโดนแล้วเป็นจังได โดนเลยครับ ตัวนี้ว่าจับกันผมปวดโดนทีแหลก โดนครับโดน กบอะไรไม่รู้นะ นี่ ยำไปยำมาเอาเลยครับ เนี่ย กบอะไรไม่รู้นะครับนี่ ที่ผมทำเองนะครับ สับนิ่มๆนะ เรียบร้อยครับเมื่อกี้กัดบดกนะ เรียบร้อยครับแต้ม2นะ เป็นแต้มนะครับเรียบร้อย กบอะไรไม่รู้ <laughs> ลองเดิมนะครับลองก็ใส่หมองนะครับนี่ เห็นว่ามันโล่งๆนะ เหยื่อผมก็เอียงเว้ย ลมมันพัดว่ามันก็เลยเอียงไปตัวนี้ ตื้อเรื่อยๆครับ กัดเหยื่ออะไรไม่รู้นะ โดนจนได้ ซับทีๆครับ ถ้าใส่พวกสปินก็จะซับห่างๆกว่านี้นะ ตัวนี้มันหลอบสูงครับ XG เลย มันไหนหลอบมันครับเหยื่อ ซับเป็นซับ ซับทีเลยครับ ซับนิ่มๆนะ งานหินเจียครับไม่ใช่งานหมุน เมื่อย กลับมาบ้านเดี๋ยว สิไปต่อ บ่ายโมง 49ตายตาย ครับผมเรียกว่าหอดบ้านพอดี แม่ว่าให้ตาให้บอกไปตกจระเม็ดนะคือเปคูนนะครับเดี๋ยวก็จะเอาสปูนไปตีนะ ตัวหมานนะนนหลาดก็มาพอดีเลย ครับแล้วจากนี้จะเราชมผลงานนะช่วงบ่ายนะไป ถ้าบ่กินยังสิใส่บักหอยนะครับบักหอยก็บ่การันตีนะ ว่าสิได้บ่ แต่ว่าแต่นี่ไม่ขึ้นแล่นได้เลยนะ
มันไม่ได้นั่นเนี่ย
ตีไปเรื่อย แต่มาถามปกติปล่อยตกมันสิกินได้เด้ เฮียตกน้ำนี่สัตว์เลยนะ
มักคิดเสียเลย
สปูนนะครับ สปูนนี่ต้องเบ็ดแข็งๆเนี่ยนะ เบ็ดบ่แข็งนี่ล่าครับบอกเลย เป็น AR นะ
ของเธอ
มีจิกเสียงครับเรียกมาตัวนี้สายฟูโรคาร์บอนนะครับ
อะไรคือโฟโลคาร์บอน
เอา
เรียบร้อย
กูจะไปส่งสักบัตรดิล่ะ
กูขยันหา
เอามันนี่ดูไฟว่าใจเย็นใจเย็น
บ่หาคนมาดิ
บ่หักเดี๋ยวผมถ่าย นี่ก่อน เอาไหม เอา
ปวดเวงเด่นดีกว่านึกว่าจะว่าไม่มีเสียง
มันมีจิกเสียงนะ เอา โดนครับ
ดากดีไหม
โดนครับ โทษครับลูกพี่ ลืมเบิ้งครับมือตะกล้อง
อุ้ย อุ้ยมันว่ะอาย อุ้ย
ยาไปอีกดิ
อุ้ย
ยาไปอีกดิ
อุ้ยมวนเว้ย
สปูนนะครับ
อุ้ย
ใส่ดี
อุ้ย
เอา
อย่าหาใคร
เดินไปบนเดินเดินไปเอากิบเปิดเด้อ
ที่เปิดอยู่ไหน
อยู่กงใหม่ <laughs> เอาไฟไปกันไหนมาอยู่กงใหม่เห็นอยู่บ่หอยไปกงใหม่นั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกเป็นออกโอ้ยโอ้ยเฮียว่าฟีสปูน ต้นใหม่ต้นมะม่วงอ่ะ อือหือ อือหือ ตียังใหม่นี่ดอน
ต้องใหม่
ปกติได้กินยากเนี่ยมันบ่ทันตื่นมั้ง
ก็ต้องลงไปเอามัน
ขีบปากได้เจ็ดให้ เอา
ครั้งแรกเลยดิที่ทำ
เฮีย เบาๆเรียบปลาตื่นสิตื่น ขีบปากมัน นั่นแหละ เรียบร้อยนะ ครับข้อดีของ gripper นี่แหละ โดนครับ
บ็อกเซอร์ใส่บ็อกเซอร์ชุดเบสอะโคตรตึง
อ้าว เรียบร้อยครับแต้มแรกต้นละเอาไปให้พ่อใหญ่เด้อ ไป เอาลงตีมือเดียว <laughs> มันจะตี UL นะ ตัวนี้จะเป็นต้องผมหลอบ8นะครับโอ้หลอบ 7.8 XG จริงๆเราเล่นผิวน้ำครับแต่ว่าใต้น้ำก็ได้ แต่ว่าเฟืองมันจะ อย่างเฟืองขึ้นมือนะแต่ว่ามันบ่ค่อยอันนั้น ต้านน้ำปานใดครับมันบ่ตึกตึกตึกคือเกิดดีนะ ก็ได้อยู่ นั่นล่ะเปิดแต้มแรกด้วยครับ แต่ว่าก็จะห่างครับผมว่าที่นี่ อาจจะห่างได้ล่ะ มันเนี่ยจะตื่นเนี่ยอยู่ ขี่ตกใจป่ะผม โอ้ย ไฟตกเลยครับ ไฟตกรอรับแรงกระแทก เรียบร้อยเห็นบ่ โดน โดนครับ ไงตัวนี้ใส่ดีโอ้ย ลูกน้องผม <laughs> ตอนหลังท่านมาอยู่ ใส่ดีครับตัวนี้โล่แน่นอนตัวนี้ โดนครับ โดนครับ โดนนะ ดอนดอน มาถ่ายเนี่ย เดี๋ยวผมบอกดอนดามาถ่ายคลิปโทรศัพท์ให้นะ โดนครับ ใส่ใหญ่เลยตัวนี้ สปูนตัวหมานนะครับ โดนนะใส่โล่แล้วครับนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไงของดอนลานะ บิ๊ก เรียบร้อยกิบเบิร์กกับดอนลานะครับ
เรียบร้อยกิบเบิร์กกับดอนลานะครับ
มาแล้วมาแล้ว ดอนดอนเร็วเร็วเร็ว ถ่ายผมครับลูกพี่ เนี่ย
แล้วมา
เอาเท้ากิปเปิดอยู่ตรงนี้
เปิด
<laughs> พูดได้หรอบ่
ได้แล้ว
เป็นไม้ดิ <laughs> ดวนยังมาถ่าย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ผู้หนึ่งเท้ากิปเปิดผู้หนึ่งบอมานำนะครับ ใส่โล่หัวครับ ดูโทรศัพท์กันครับแป๊บแป๊บ อึ๊บ เมื่อยแล้วครับปลาเปิดแห้งเลย
แม่งเอ้ยเหยียบน้ำ
อ่ะ
นี่ข้ามมือชิโพสได้
<laughs> เราก็จะบ่ได้บ่
อู้
เด้อไงดีเลยครับ
ให้ปลาบ่
คนนำถักปลานำ เบิดแห้งแล้ว
มาค่ะ
ขาดนอนหลาโคตรนานนะครับ เดี๋ยวเอาครับ มีกิปเปอร์ ดีไปอีกอย่างนะครับ อู้ เดี๋ยวผมเอากัน มันลึกเกินนะ นี่ สปูนนะครับ
วาย
สปูนนะ กิปเปอร์ครับเรียบร้อย
สปูนหมานี่ว่า
ปูนตัวมัน โอเคครับนานาพ่อนะไม้หนีมาตีกับโบกินนะ ไม้ไหนผมตีร่อนหลากอะถึงบักหอยถึงขี่กระเดือนนะหรือว่าใส่เดือนบ่กินนะ
กระเดือนแตง
<laughs> ไม้แตกเลยครับมันอยู่ในป่ากันเบิดนะไหนได้ที่เหลียงนะป่าขี่ตกใจนะป่าพวกนี้ ครับคลิปนี้ครับ พ่อแล้วครับ ส่วงเสาร์ก็ในสองเตรียมนะปลาช่อน พอดีกลับมาบ้านกับตากับบอกให้มาตกจระเม็ดอีกนะ นี่นะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ